สวัสดีครับพบกับผมนัทปิ่นโตนะครับกลับมาจากระนองแล้วแวะไปเที่ยวใต้มาหกวันนะครับกลับมาดำปี เลยทีเดียวเรียกว่าเป็นพี่บ่าวชาวใต้เลยนี่นะโอ้ดำคล้ำดำคล้ำคล้ำใหญ่เลยวันนี้มีเกมพิเศษมาเล่นให้ดูนะครับเพราะว่าเกมนี้เจ้าของเกมผู้สร้างส่งอีเมลมาหาอีกแล้วบอกว่า Hey you นัทปิ่นโต I มีเกมที่ชื่อว่า Gravewood High นะครับมันเป็นเกมที่เพิ่งสร้างอยู่ในช่วง Alpha เลยนะไม่ใช่ Beta Alpha นี่คือแบบช่วงแรกๆเพิ่งมีด่านเดียวเท่านั้นในเกมนี้เกมเกี่ยวกับเอ่อโรงเรียนนะครับซึ่งในโรงเรียนนี้มันจะมีคุณครูคนหนึ่งคอยไล่ล่าเรา เอ ตัวเกมจะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้มาเล่นให้ดูกันนะครับลองดูดีกว่าอันที่สำคัญนะครับใส่แว่นกรองแสงด้วยนะครับเวลาทำงานเล่นเกมเล่นมือถืออะไรก็ตามแว่น OPHTUS ช่วยคุณได้นะครับไปสั่งซื้อที่ลิงก์ด้านล่างบอกไปว่านัทปิ่นโตแนะนำมาลดทันทีหนึ่งร้อยบาทนะเริ่มเกมเลยมาเริ่มเกมเลยนี่ นี่ครับ คือเริ่มมาก็ไม่ต้องแนะนำอะไรกันมากเขาบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะผมเห็นแล้วอะ นั่นคือคุณครูป่ะเฮ้ยภาพมันมีความคล้ายเกม Hello Neighbor นะครับ ภาพใกล้กันมากเลยครับเดี๋ยวเราไปยืนดูซิว่า เราต้องกด F เพื่อหยิบกล่องเหรอฮะ แล้วปีนเข้าไปเหรอหรือยังไง กดเมาส์ขวาเพื่อขว้างแล้วโยนให้กระจกแตก เอามันก็ได้ยินสิ ไม่ใช่เหรอวะ เข้ามาแล้วเย็ดแค่เขาบอกว่าให้หากุญแจนะครับเพื่อเปิดประตูบานนี้ นี่คืออะไรอ่ะแล้วกดอะไรเปิดอ่ะ นี่ไงกุญแจเจอแล้ว ตืดไปครับ เปิดแล้วเจ้าค่ะ กูจะโดนไหมเนี่ยเขาบอกว่าซ่อนในล็อกเกอร์ได้ด้วยนี่คือล็อกเกอร์เหรอ รอจนกว่าคุณครูจะออกไปจากที่นี่ครับ อ่าครูเปิดประตูแล้วนี่มันแนวซ่อนหาเลยนี่หว่าแล้วทำไมคุณครูต้องไล่จับเราอ่ะ เย็ดเค นี่ฮะ กูว่าครูนี่ก็หน้าไม่เหมือนครูเท่าไหร่นะเหมือนโจรมากกว่ามีเสียงหัวใจเต้นด้วยตึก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  คุณครูไปแล้วครับ ครูไปกูก็ไปเหมือนกัน ไม่มีทางให้ไปนี่นะมีทางเดียวอ่ะ เขาบอกว่าให้เช็คห้องอาจารย์ใหญ่ครับ Principal Office เนี่ย ปิดประตูด้วย นั่นอะไรอะ Artifact เฮียเนี่ย ไอ้เฮียชิบหายละ No No เฮ้ยไอ้เฮียอะไรวะ กูทำอะไรผิดเนี่ย โดนไปแล้วครับทำไงเนี่ย กระจกก็ อ้าว ทางเข้ายังไม่มีให้กูเลย มึงหน้าต่างมันหายไปไหนล่ะไอ้ชี่มันเคยมีหน้าต่างตรงนี้ไม่ใช่เหรอวะมึงมึงบั๊กแล้ว เชื่อกูเปล่ากูเล่นเกมเฮียก็บั๊กหมดแหละมึงก็ไม่รอดเหมือนกันกูว่าตรงนี้มันต้องมีรูเว้ย นี่ไง กูขึ้นมาได้ไงเนี่ย เกมยังอยู่ในช่วง ALPHA ครับ นัทปิ่นโตสามารถ ทำได้ครับ ก็เอาดิครับ แหมแล้วพอเจอเราแม่งกลายเป็นไฟแบบสีตำรวจเลยนะน้ำเงินแดง ก็มาดิอะ อะไรเนี่ยเราหลบในตู้แล้วครับเกม ALPHA จริงเปิดปิดตู้แม่งทะลุได้ด้วย เอาละครับดูเหมือนเราจะรอดพ้นเวฟที่หนึ่งมาได้ เฮ้ยเดี๋ยวดิ นี่มันห้องครูใหญ่ที่เรา ใช่ใช่ใช่นี่คือห้องครูใหญ่ ไอ้สัตว์ เราล่อไปทางนั้นครับ เฮ้ย เฮ้ยมาจากไหนเนี่ย มึงอยู่ทางนั้นไหมเหรอ เราล่อไปทางนั้นครับ เฮ้ยอะไรของแม่งวะเอากูทำไฟฉายหายอีกเอ้าไฟฉายหล่นพื้นหายไปเลย อีบ้า ไม่แต่เมื่อกี้คือมันไปทางนู้นไม่ใช่เหรอวะมันมาโผล่ห้องนี้เนี่ยวะ ALPHA สุดๆ
No.
นี่มึงเห็นกูเหรอเนี่ย มึงเห็นกูเหรอเนี่ยคือเราต้องไปอีกห้องนึงให้ได้นะครับ อีตู้นี่เข้าไม่ได้เหรอวะอะไรวะแม่งเข้าไปซ่อนแล้วแม่งทะลุตู้ออกมา
Hi there, my name's Jack Sticker Seeker, and I investigate all sorts of riddles and mysteries that surround us.
อะไรวะเนี่ย
They're literally everywhere if you look close enough. You might have seen my Reddit posts about the missing family in Alabama and the infamous ghost train.
ผมได้ที่ ตัด
Those cases close to my next.
โซ่ ให้กูแอบในล็อกเกอร์แต่ล็อกเกอร์แม่งแอบไม่ได้ แม่งเอ้ย มันบอกว่าให้เอาที่ตัดเนี่ยไปตัดโซ่ที่ล็อกล็อกเกอร์ไว้อยู่นะครับแปลว่าต้องมีล็อกเกอร์อันนึงที่มีโซ่ปัญหาคืออาจารย์แม่งก็วาร์ปได้ตู้แม่งก็ซ่อนไม่ค่อยได้ด้วย เสียงอะไรวะเนี่ย เหี้ยเห็นกูแล้ว ประสาทเสียมากเกม หากุญแจไปทิศตะวันออกเหรออีคุณครูนี่ก็วิ่งพลาดหนึ่งเลยเนี่ย ไปดีครับ รอเฮียอะไรล่ะครับ ตู้ล็อกเกอร์ที่ตัดได้ เนี่ยของอ่ะ screwdriver ไว้ไขอะไรวะ ไขตู้น้ำเหรอ ของมันมีสามอย่างอะนะ ไขเหี้ยอะไรวะ กระจกก่อนนะ มันต้องโยนทะลุกระจกได้ถูกป่ะ ทางโล่งจังเลย โล่งเหมือนมีเรื่องเลย อืมไม่เห็น จุกมาสเตอร์ โค้ดสองแปดเก้า โค้ดสองแปดเก้านี่โค้ดอะไรวะ อีเหี้ย โค้ดอะไรวะ เนี่ยทางไปตะวันตก อืม อุปกรณ์เยอะจังเลยอ่ะ แต่ใช้ไม่ได้สักอันเลย เราเจอของอะนะครับ อาจจะต้องโยนทะลุกระจกออกไปป่ะ เดี๋ยวเราค่อยๆเช็คล็อกเกอร์ทีละตู้อีกที แต่ว่าพี่พี่ว่าพี่ก็เปิดครบหมดแล้วนะครับ อาจารย์นี่มึงไม่เจอมึงก็ไม่กลับไปสักทีเนาะ <sighs> ต่อเฮียอะไรล่ะครับ ใช่เหรอ โดนใส่หัวแม่ง มันก็ไม่มีทางไปนะ เพราะว่าห้องอื่นมันก็เป็นกระจกที่ล็อกหมดแล้วอะ แล้วตอนนี้อาจารย์แบบว่าป้วนเปี้ยนมากไอ้เหี้ยจะเอากูให้ได้ดิ จะเอากูให้ได้ดิ ไอ้เหี้ยออกมาได้ด้วยเหรอ กูอยู่ที่ไหนวะเนี่ย เอริน อะไรวะเนี่ยนี่อยู่ที่ไหนวะเนี่ยแป๊บนะ ห้องนี้ไม่เคยมานะครับ กำลังสงสัยว่าเรามาโผล่ที่นี่ได้ยังไง อุ้ย คุณครูค้างคุณครูค้าง ผมมีเรื่องจะปรึกษาคุณครูค้าง กลัวค้างเหมือนกันแรงมากเขา ไอ้เหี้ยเอ้ย กูใช้อะไรตรงไหนได้บ้างเนี่ย กูมีครีมสองอันเลยเลยเนี่ย แม่งกลับมาอีกแล้ว เข้าไปในตู้สิอีสัตว์ เสือกเป็นตู้ก้มด้วยกูยังหากุญแจไปอีสวิงไม่ได้เนี่ยอีครูนี่ก็เดินถี่เหลือเกิน โชว์สเต็ปตามหลังครูให้ดูอะ ห้องนี้เคยมาแล้วนี่ห้อง historical เนี่ย ค่อยๆไปทีละห้อง ไปแล้ว ในเวลากูฉายแล้วไอ้เนี่ย สัตว์ เจอแล้ว ไปเลยลูก ไปเลยลูก เข้าไปในตู้เลยลูก เอ้า จาน จาน ซ่อนในตู้แล้ว เจอแล้ว เจอแล้ว คือมันมี artifact เราใช้ได้ตรงนั้นน่ะ ทำอะไรกูได้วะกูถามจริงเหรอ ยิงแม่งเลย นี่ไง นี่นะ เข้ามา ผมรู้แล้วครับ มันต้องยิงฮะ ยิงแล้วก็หนีได้ไง มีทางลับข้างล่างด้วย วัดดวง ไม่ได้ครับติด ติดติดติดจิตจานผมติด ติด จานผมติดอยู่ในแง่งจาน เห็นมีรูผมก็พังให้หมดแล้วครับผมผมเริ่มสนุกกับการพังโรงเรียนแล้วว่ะ นี่สรุปว่าเกมนี้คือการระเบิดโรงเรียนเพื่อหาทางไปต่อแล้วเนี่ย หรือยังไงวะ ไม่ค่อยเข้าใจ mechanism ของแม่งเท่าไหร่ มันไม่ใช่การซ่อนของเฉยๆแล้วหาของให้เจอ นั่นคือการระเบิดโรงเรียนจริงอะระเบิดเวลา ห้องนี้ โอ้ยเหี้ยอย่าลงมานะไอ้สัส เฮ้อหลบจนก่อนจะไปแล้วกันเฮีย กูเห็นอาจารย์แวบลงมาข้างล่างเมื่อกี้นี้ หลังจากพี่นัทกดสวิตช์รับได้ เลยลงมาข้างล่าง เหมือนว่าจะมีทางไป ที่นี่มันที่ไหนกันวะเนี่ย อือ ตัดแล้ว กูเจอแล้วทางไป เดี๋ยวเค ให้ไป Top Tower ไปทางไหนวะ Top Tower อันนี้คืออะไรอ่ะ ฮะ เอ้า เย็ดม่วน อะไรวะเนี่ย กูต้องปีนขึ้นไปใช่ไหมเนี่ย ไม่รู้ไปเลยแล้วกัน ไม่รู้แล้วไม่รู้เลย เชี่ยกูเห็นทางแล้วต้องปีนขึ้นไป ติดหลังตู้ต่างหากว่ะ ขึ้นไงวะเนี่ยเอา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 ดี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  ชิบหาย ขึ้นไงวะ โอ้ยขึ้นยากเนาะ ขึ้นยากเนาะ ขึ้นไงวะเย็ดแค่ มาไอสัตว์ กูขอมุมเดิมเลย อีกล้องถ่ายรูป กูเดินไงเนี่ย โอ้กูยังไม่ทันไปเลยแม่งกลับมาแล้ว กูอยากได้ลูกลูกอันนั้นน่ะ กูจะขึ้นไปเอาไงเนี่ย อะไรอ่ะ ว้าว ทางลับครับ ว้าว ว่าแต่ที่นี่มันที่ไหนวะเนี่ย กูยิงเลยได้ไหม อืมแตกหมดแล้วไอ้เหี้ย เปิบ อืมโยนไฟฉายทิ้งไปแล้วด้วย ที่ไหนวะเนี่ย ซัดแม่ง Security Room กูยิงลูกแก้วหมดแล้วด้วย นั่นใช่ลิฟต์ปะวะ ต้องมี ต้องมีการ์ดเหรอ ต้องมีลิฟต์อะครับ การ์ดของ ลิฟต์ เคาะแม่งให้หมดทุกห้องไอ้เหี้ยป่วน ป่วนป่วน ป่วนป่วนไงไรสัตว์เจอกู เฮ้ยน้า น้า น้า โอ้ กูหากุญแจขึ้นลิฟต์ โอ้โหกุญแจหายทั้งสี่ดอกแม่งคือเนี่ย บนหน้าผมเนี่ยแม่งขึ้นบอกว่ากุญแจหายสี่ดอกเนี่ย ไอ้เหี้ยกูยังไม่เจอสักดอกเลยเย็ดแค่ คิดจะให้เราทรมานไปถึงไหนวะ ซัดแม่งให้หมดทุกบานเลยเหี้ย กูยังไม่ทันเล่นเลยมึงก็วิ่งไล่กูละไอชิบหาย มาแล้วมึงเนี่ย ข้างหลังข้างหลัง ระเบิดเวลา อ้า ระเบิดเวลา โอ้ถ่ายซ้ำด้วย ขึ้นไม่ถึงสีไฟ อะไรของมึงอะไรของมึง โอ้ แม่งมาพอดี เปิดเปิดกำแพงให้กู โอเคครับผม ก็เดี๋ยวจบไปนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวรอเกมสมบูรณ์ให้กลับมาเล่นทีครับมัน ยังคุกคิกคุกคิกอยู่อะแต่ถามว่าเป็นเกมที่ potential ไหมกราฟิกสวยดี gameplay ยังไม่ smooth มากนะครับยังมี glitch หรือว่า bug อยู่นิดหน่อยส่วนพี่นัทก็เดี๋ยวกลับมาเล่นกันใหม่ในวันที่มันดีกว่านี้ตอนนี้มันยังไม่ค่อยดีผมก็ยังไม่ค่อยดี ยอมรับเลยนะฮะผมยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ในวันที่ผมดีแล้วก็ผมมั่นใจว่าผมผ่านมันได้แน่ กับอีกแค่อาจารย์คนเดียว มันจะทำอะไรผมได้อ้า ไปแล้วครับ ระเบิดเวลา อ้า